ดีครับ
ครับ
แนะนำตัวแนะนำซุ้มหน่อย
ก็ซุ้ม สอสมเกียรติครับบายหนุ่มหลงผ้าครับ
อ่าซุ้มสอสมเกียรติเหรอ
ครับ
อ่าวันนี้ชน หนึ่งจุดสาม เอ็ม
ครับ
ไก่ตัวชนวันนี้เอ้ยจากจังหวัดอะไรเนี่ย
อยุธยาครับ
อยุธยาอ๋อเจ้าถิ่นเลย
ครับ
วันนี้นะตัวชนวันนี้ชื่ออะไร
อ่า เจ้าอิเล็ตครับ
เจ้ายิเล็ต
ครับ
โอ้คม
ครับ
คมแน่
ครับตอนนี้
ลูกฟักหรือนำเข้ามา
นำเข้ามาครับ
นำเข้ามาสายดังไหม
อ่าสายบ้านๆนี่แหละครับ
สายตา
<laughs> ใช่
สายตาทีมงานเลย
ใช่ครับ
นะครับคัดว่าตีเอ็มได้
มาครับตัวนี้
นะครับกี่ไฟตัวนี้
ตัวนี้ก็ถ้าบอลมาตรฐานก็สี่ครับ
มาตรฐานสี่ไม่รวมป่า
ใช่ครับ
ว้าวไม่จมอันไหนบ้างเนี่ย
อันกันหน่อยครับ
ส่วนใหญ่อันกันหน่อย
ใช่ครับ
ไก่ตัวนี้นี่เป็นไก่มีทีเด็ดอะไรเป็นไก่สไตล์ไหนบอกได้ไหม
ก็
เป็นไก่โยกหลอกหลอน
ล่างๆครับได้คางกลางเต็นท์ครับ
ได้คางกลางเต็นท์นี่ อ่าแสดงว่าเฝ้าตัวนี้เฝ้าอีกตัวนึง
ครับตัวนี้
ใช่ไหม
ใช่ครับ
นะฮะ ก็เลี้ยงเลี้ยงมาตีเขา
ใช่
ขอเตะนูแต่เป้าไฟนี้เป็นไงถูกใจมากไหม
ก็ ก็มีให้อีกครับมีให้เรื่อยๆถ้าถ้าทางนู้นสู้
นะครับแสดงว่าขอเตะนูแต่เป้าวันเปรียบเป็นไงบ้างเรา มองว่าได้อะไรเสียอะไร
เราชอบอะครับเรา
มองคู่ตีกัน
ใช่
มองคู่ตีกันเราชอบ
ใช่
มั่นใจเลยนะครับ
ใช่เราก็เด็กใจหนุ่มๆใช่ครับ
ใจหนุ่มๆ ไฟที่แล้ว ชนเท่าไหร่ชนะไหนมา
หกหมื่นหกครับชนะอันสอง
อันสองอันหน่อย
ใช่ครับ
นะครับวันนี้มั่นใจเลย
มั่นใจมั่นใจ
ฝากอะไรกับ เอฟ ซี หน่อยวันนี้สอสมเกียรติ
ก็ เป็นซุ้มใหม่ครับพี่ก็ สู้ไปตัวครับตัวนี้
สอสมเกียรติไม่ใหม่นะได้ยินชื่ออยู่แต่อาจจะตีเอ็มน้อยนิดนึง
ครับ
นะครับแต่ตีหลักหมื่นหลักอะไรในตีอยู่ประจำ
ครับ
นะครับวันนี้มันหมานี่เองนะครับน้องพี่
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับฝากเชียร์กันด้วยสอสมเกียรตินะครับ หนึ่งจุดสาม เอ็ม ดู